รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
AmarintV.
ถามถึงจุดเริ่มต้นของการเริ่มทาน Plant Based เริ่มมาสนใจ Plant Based เนี่ยยังไงคะ
ค่ะก็ต้องบอกว่าที่เริ่มอ่ะไม่ได้มาจากเรื่องสุขภาพ ไม่ได้มาจากเรื่องของชีวิตสัตว์หรือแบบอะไรเลย แต่ว่ามาจากเรื่องสิ่งแวดล้อม
อืม
เพราะว่ามีปีจำได้แม่นเลย1วันก่อนเทศกาลกินเจปี
ค่ะ
ค่ะ
2017 วิ่งอยู่บนลู่ที่บ้านเราก็ชอบดูข่าวไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วเหมือนก็มีข่าวของ
ค่ะ
CNN นะว่าแบบรู้ไหมว่าอุตสาหกรรมปศุสัตว์เนื้อสัตว์แบบมันทำให้เกิดแบบก๊าซมีเทน
อ่า
ซึ่งมันเป็นก๊าซเรือนกระจกที่อันตรายกว่า
อ๋อ
CO2 หลายเท่า มันเป็นการตัดไม้ทำลายป่าเราก็แบบ
อ๋อ
มันไม่จริงมั้งใส่แบบ fake news หรือเปล่าอะไรเงี้ย CNN ปลอมหรือเปล่า
เออ ค่ะ
แล้วเราก็ดูเราก็แบบไปหาข้อมูลเพิ่ม คือข้อแรก
อืม
CNN จริง
ค่ะ
ข้อที่2เอ๊ะแล้วทำไมเราไม่รู้มาก่อนทำไมแบบโรงเรียนไม่ได้สอน
อืม อืม
ทำไมไม่มีใครพูดถึงอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็งงมากแล้วพอไปดูอ้าวจริง แบบไปดูแบบ UN Environment อะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็ verify ข้อมูลว่าเออจริงด้วยเนาะแบบการตัดไม้ทำลายป่าป่าอเมซอนที่หายไปเนี่ยก็คือเคลียร์พื้นที่มาเลี้ยงปศุสัตว์
ค่ะ
มาปลูกข้าวโพดปลูกถั่วเหลืองให้สัตว์กินแบบเราก็สืบสาวไปจนถึงแบบโหแบบตายแล้ว
อืม
เพราะเรากินเยอะมากแบบเราไปญี่ปุ่นคือแบบไปเพื่อแบบไปเมืองโกเบเพื่อกินเนื้อโกเบอะไรเงี้ยแบบว่า
อ๋อ เออ
คือเราไม่รู้เลย
จริง
ถ้าเรารู้เราก็คงออกแบบชีวิตอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ย
ค่ะ อือฮึ
ทีนี้พอรู้เนี่ยมันก็มาประจวบเหมาะกับเราอะตามคุณหมอคนหนึ่งมา 5 ปี
ค่ะ
ชื่อคุณหมอนิวบานาร์ดเขาเป็นคุณหมออัลไซเมอร์สที่เป็นวีแกนคือบอกว่าไม่ให้กินปลา
ค่ะ อ๋อ
เพราะกินปลาเนี่ยปลามีโลหะหนักตกค้างเยอะมันไม่ดีต่อสมอง แล้วเราก็รู้สึกว่าหมอคนนี้แปลกมากอะมีแต่หมอคนอื่นบอกว่า
อืม มีแต่คนจะให้ทานปลา
ให้ทานปลา
กิน
เยอะๆ
จะได้
ปลาเพื่อบำรุง
จะได้ฉล
ฉล
ส
าด
าด
มองอะไรเงี้ย
เออ
แล้วเราก็ตามคุณหมอคนนี้อยู่นานมาก แต่เรารู้สึกว่าการที่คุณหมอบอกว่าไม่ให้กินเนื้อสัตว์เราพอเข้าใจได้ คือให้เป็นวีแกนเนี่ยกินโปรตีนจากพืช พอเข้าใจได้ แต่อันที่เรางงมากคือไม่ให้กินน้ำมัน แบบทำไมแบบแล้วน้ำมันมะกอกล่ะ
อ่า
เออ
แล้วน้ำมันมะพร้าวล่ะ เรารู้สึกมันสุดโต่งไปแต่ว่าคือปักหมุดคุณหมอคนนี้มันนานมากคือ
ค่ะ
5 ปีเต็มๆที่แบบ
อืม
เราอยากเรียนกับคุณหมอคนนี้
ค่ะ
แล้วเราก็อยากรู้ว่าเขามีอะไรจะพูด เพราะในเมื่อบอกไม่ให้กินปลาแล้วจะให้กินอะไรเพื่อบำรุงสมอง
ค่ะ
เออ
แล้วประวัติคุณหมอน่าสนใจมากคือ คุณพ่อคุณแม่ของคุณหมอตายจากอัลไซเมอร์ส
อืม
ปู่ย่าตายจากอัลไซเมอร์ส
โอ
อื้
ตากับยายตายจากอัลไซเมอร์ส
ม ทั้งหมด
แล้วหมอแกก็
ว้าว
อ๋อ
โตมาด้วยความคิดว่าแกก็คงต้องตายจากอัลไซเมอร์สนี่แหละเพราะมันเป็นโรคทางพันธุกรรม
เออ
แล้วแกก็เรียนเป็นหมอ แล้วแกก็มา specialize ด้านอัลไซเมอร์เลยแล้วแกก็พบว่าการทานอาหารที่เป็นมิตรต่อร่างกายมากที่สุดเนี่ย
ค่ะ อืม
มันก็คืออาหารที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากที่สุด และเป็นมิตรต่อสปีชีส์ต่างๆ ชีวิตสัตว์มากที่สุด แล้วแกก็เลยบอกว่าทานเนี่ยเน้นเป็นอาหารจากพืชโปรตีนจากพืช
ค่ะ
แล้วตัวเขาเนี่ยมีแบบเหมือนมียีนพันธุกรรม คือมันจะมียีนพันธุกรรมชื่อ APOE E4 allele อันเนี้ยมันคือเป็นยีนพันธุกรรมอัลไซเมอร์สซึ่งมันตรวจได้เลยนะคะ เราสามารถตรวจได้เลยว่าเรามีหรือไม่มี
อืม
แต่คนที่มียีนพันธุกรรมอัลไซเมอร์สเนี่ยคุณหมอบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นยีนเรียกว่ายีนคณะกรรมการ ไม่ใช่ยีนเผด็จการ ยีนเผด็จการเนี่ยจะเป็นเหมือนแบบตาต้องเป็นสีดำผมต้องเป็นสีดำอะไรประมาณนี้ผิวสีนี้ แต่ยีนคณะกรรมการ เช่นแบบอัลไซเมอร์หรืออาจจะเป็นเบาหวานประเภท 2 หรือว่ามะเร็งบางชนิดเนี่ยมันจะต้องรอดูก่อนว่าเราใช้ชีวิตยังไง
ค่ะ
กินอะไรมีไลฟ์สไตล์ยังไงความเครียดเรื่องสารพิษจากสิ่งแวดล้อม
เปลี่ยนแปลงได้ อือฮึ
แล้วถ้าเกิดว่าต่อให้เรามียีนอัลไซเมอร์แต่ว่าถ้าเรากินอาหารที่เน้น plant based เน้นเป็นวีแกนเน้นอาหารที่ดีต่อสุขภาพดีต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยยีนนั้นไม่จำเป็นต้องแสดงตัว คือไม่ต้องมีแบบ
อ๋อ
gene expression ได้
ค่ะ
คุณหมออายุแบบเกษียณแล้วอะค่ะแต่ยังไม่มีสัญญาณของอัลไซเมอร์เลยหนูดีก็เลยในที่สุดก็เลยตัดสินใจไปเรียนกับคุณหมอ
ค่ะ
โอ้ไปถึงนั่นเลย
ไปเรียนเลย
ใช่ก็ไปเรียน
นี่ไงสุดโต่งจริงๆตัวจริง
แล้วก็แบบเราตอนนั้นเนี่ยก็คือพอเช็คแบบตัดสินใจแล้วเราอยากรู้ว่าเราจะไม่กินถ้าเราจะไม่กินเนื้อสัตว์อะเราจะกินอะไร ซึ่งเราไม่รู้ตอนนั้นยังไม่ได้เรียกว่า
ค่ะ
plant based ด้วยเรื่องนี้ตั้งแต่ปี 2017
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
โอ้โฮ
เอ๊ะเราจะกินเจเหรอเราก็ไม่ได้อยากกินเจ มังสวิรัติเหรอเราก็ไม่แน่ใจว่าเราชอบไหมจะเป็นวีแกนเราไม่แน่ใจว่าเราจะเป็นหรือไม่เป็นเราไม่ชอบแบบพูดว่าเราเป็นอะไร
ค่ะ
เราแค่อยากปรับอาหารของเราอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
พอไปเรียนกับคุณหมอ 10 วันเนี่ยจะโชคดีคือมันจะขึ้นไปบนเรือสำราญแล้วก็ 10 วันเหมือนเป็นมหาวิทยาลัยลอยน้ำแล้วก็มีคุณหมอหลายคนเลยค่ะ
ค่ะ
คุณหมอไมเคิลเกรเกอร์คุณหมอไมเคิลแคลปเปอร์ซึ่งหนูเรียนสัมภาษณ์เขาด้วย มีโอกาสได้สัมภาษณ์คุณหมอ 1 ชั่วโมงมาลงในช่อง YouTube ตัวเองอะไรเงี้ยแล้วก็ได้รู้จักกับคุณจูเลียนาเฮเวอร์ซึ่งเป็นโภชนากร plant based ก็จะมีนักกีฬาที่กิน
อืม
plant based นักเล่นกล้าม
ค่ะ
นักวิ่งอัลตรามาราธอนที่กิน plant based อะไรเงี้ยเขาจะไปเป็นเหมือนคลาสเยอะมากให้เรียนบนเรือ
อืม
ค่ะ
แล้วก็เรียน 10 วันก็แบบโอ้ดีเนาะแบบแล้วก็ได้กินอาหาร plant based เพราะว่าที่เราจ่ายไปมันรวมค่าอาหารด้วยเพราะว่าใช้ชีวิตอย่างนั้น
อ่า
10 วัน แล้วก็กินเต็มที่เลยน้ำหนักลด ก็ <laughs> ตกใจมากกินเยอะมากแล้วเป็น carb base เป็นอาหารเน้น carb เพราะว่าพืชคือ carb
อ๋อ อ๋อ
พืชพวกเซลลูโลสพวกไฟเบอร์เนี่ย carb ทั้งนั้นเลย แต่เป็น carb ไม่ขัดสี
อ๋อ
แล้วก็เออเข้าใจว่าอ๋อมันกินอย่างนี้นะแล้วไม่ใช้น้ำมันมันต้องทำอย่างนี้
ค่ะ
ก็เลยได้เหมือนแบบเออลองดูปรับวิธีการกินอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้น แล้วก็ตอนนั้นน่ะในเมืองไทยยังไม่มีใครพูดถึงเรื่อง plant based แต่เราอยาก
ค่ะ
ค่ะ
แชร์ความรู้ก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรก็มาคุยกับแฟนแฟนบอกทับศัพท์ไปเลยเราเรียกว่า plant based ไปเลย
Plant-based ไปเลยเออใช่
แล้วตอนหลังคนก็แบบในเมืองไทยก็เรียกว่า plant based นี่ก็แบบเออมันก็ดีนะ
อืม
เราก็ไม่ต้องมาแปลเลย มันเวลาอ่านภาษาอังกฤษก็เป็นเรื่องเดียวกันไปเลย
ค่ะ
อื
นั่นก็คือจุดเริ่มต้น
ม
อ
อือฮึ
นั่นละค่ะ
ืม
แล้วก็มีหนังสือพวกนี้นะคะ ก็เดี๋ยวถ้าใครสนใจก็มี insert ให้ไปแบบลองดูเนาะเล่มนี้นะคะ Food is the solution: What to eat to save the world อันนี้ก็เป็นหนังสือที่พูดว่าเราจะกินอะไรเพื่อช่วย กู้โลกใบนี้ได้ประมาณนี้ค่ะเล่มนี้คือเป็นเล่มแบบอันดับหนึ่งในดวงใจดีเลย
ค่ะ
เพราะว่าเวลาเปิดมาคือถ้าดูด้านเวลาซื้อหนังสือเมนูอาหารของดีต้องเป็นสีสีถ้าไม่เป็นสีสีจะแบบ
มันก็ไม่เร้าใจเนาะ
ไม่เร้าใจไม่อยากทำอะไรเงี้ยค่ะนี่ก็จะเป็นเมนู plant based ที่น่ากินมากๆ แต่ว่าเล่มนี้ตอนต้นนะคะ จะเป็นข้อสรุปจากสิ่งแวดล้อมค่ะ เช่นแบบเราเวลาเรากินอาหารในอย่างเงี้ย อาหารที่เราทานมันสิ้นเปลืองน้ำมากเท่าไหร่
โอ
อย่างเนื้อวัวเนี่ยจะสิ้นเปลืองน้ำมากที่สุดเลย
้
2,000 กว่าแกลลอน <laughs> น้อยที่สุดคือถั่ว
เออ
แต่ว่าถั่วเนี่ยเป็นโปรตีนที่เหนือกว่าเนื้อวัว
อ่า
เพราะว่าไม่มีคอเลสเตอรอลเพราะร่างกายมนุษย์เราจำเป็นต้องใช้คอเลสเตอรอลก็จริง แต่เราผลิตเองได้ทั้งหมดไม่ต้องรับจากข้างนอก
ค่ะ
แล้วก็มีเส้นใยไฟเบอร์แล้วแบบประหยัดน้ำมากอ่ะ
อ๋อ
เพราะว่าจริงๆวัวมันกินน้ำเยอะมากเลย
วัวเธอแพ้มากเลยนะเธอแพ้ราบคาบ
วัวเธอโหดม
ฉันรู้สึกผิ
เลยดูจ
าก
ดมาก
ากกราฟเธอแล้วเนี่ย
เนาะไม่เป็นไรไม่ต้องรู้สึกผิดค่ะ
ดิฉัน
เพราะว่าสำหรับหนูเดียมองว่าแบบลูกเพจหนูเดียเวลาเขามาฟังหนูเดียต่อให้เขากินแบบว่าชอบกินหมูกระทะชอบกินชาบูชอบกินอะไรไม่เป็นไรแต่ว่าอย่างน้อยเขามาฟังอ่ะเขาเพิ่มพืชเข้าไปเนี่ยสำหรับดีพอใจละ
เออค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ว่ากัน
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ว่ากันเลย เพราะว่าไม่ได้ลูกเพจว่ากลับ <laughs> สู้ไม่ไหวเนี่ยค่ะ How climate friendly is my food เราก็จะดูว่าแบบอาหารเราเนี่ยมันปล่อย CO2 มากเท่าไหร่อย่างเงี้ย carbon emission เนื้อวัวอันดับหนึ่งอีกแล้ว
เอาอีกแล้วฉันชนะอีกแล้ว
เนื้อวัวเธออยู่ตรงไหนเธอก็สูงสุด
lentil น้อยสุดอะไรเงี้ย แต่ว่าเนี่ยเราแบบโปรไฟล์กรดอะมิโนจำเป็นคือเท่ากัน แต่ว่าถั่วมีเส้นใยไฟเบอร์ มี starch มีอะไรเงี้ยคือแบบ คือสำหรับดีมองว่าถ้าเราจะกินอะเรากินแบบรู้ เพราะว่ายังไงมันก็ไม่ได้ผิดกฎหมายการเรากินเนื้อสัตว์มันไม่ได้ผิดกฎหมายไม่ได้อะไร มันเป็นตัวเลือกของชีวิต เพียงแต่ว่าการรู้มันก็ดีกว่า ไม่รู้ แล้วก็วันหนึ่งเมื่อเราพร้อมหนูดีคิดว่าคนเรามีเวลาของตัวเอง มีจังหวะชีวิตของตัวเอง เราก็จะกินเมื่อเราพร้อม แล้วตัวดีเองต้องบอกว่าเวลาเดินทางหรือเวลาไม่สะดวกเนี่ยหนูดีกินอะไรก็ได้
ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่อยากจะเริ่มแล้วกำลังไปขั้น advance หรือยังไงก็แล้วแต่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ทีละนิด
พูดถึงนะนี่เราใช้ชีวิตกันมาเอาปีนี้ก่อนก็ได้ใช้ชีวิตกันมาจนถึงสิ้นปีแล้วเนี่ยนะร่างกายโอ้เดี๋ยวจะต้องไปบำรุงรักษานวดหน้าให้ผิวดีนู่นนี่ออกกำลังกายให้หัวใจดีเราไม่ได้นึกถึงสมองเลย
เหนื่อยมาก
สมองนี่สำคัญมาก
เพิ่งรู้มาจากเนี่ยที่น้องดูดี คุยในวิทยุว่าเฮ้ยอย่าลืมอาหารสมอง
ใช่ค่ะ
ซึ่งมันคืออะไรบ้างคะแนะนำพวกเราหน่อย
หลักๆเลยนะคะก็คือ carb ที่ไม่ขัดสี สำคัญมากเวลาคนบอกจะกิน low carb บางทีอยากจะเป็นลมคือแบบ อยากให้เขาแบบศึกษาข้อมูลลงลึกว่า carb เนี่ยคือพลังงานหลักเลยที่ร่างกายต้องการ
ค่ะ
แล้วสมองต้องการเพราะมัน break down ไปเป็นกลูโคสเพียงแต่ว่า carb เนี่ย carb มันเป็นตระกูลใหญ่มาก ตั้งแต่น้ำตาลทรายขาวไปจนถึงไม้ที่เราเอาไปสร้างบ้านนะคะนี่คือ carb ทั้งหมดเซลลูโลสก็คือ
กว้างมาก
carb เหมือนกัน แต่ว่าทั้งหมดเราต้องทาน carb เป็นพลังงานหลัก แล้วเราค่อยเติมไปเป็นโปรตีน ซึ่งตัวเดียอยากแนะนำโปรตีนจากพืช
ค่ะ
ถ้าไม่แพ้ถั่วกินถั่วให้ได้มากที่สุดแต่อย่างที่บอกต้องต้ม วิธีการเช็คว่าถั่วนั้นอ่ะมันจะทำให้เราท้องอืดไหมคือเอามันมาแบบถั่วที่ต้มนิ่มแล้วค่ะวางระหว่าง2นิ้วแล้วบีบลง โดยที่ไม่ใช้แรงเนี่ยมันต้องเละในมือได้
บี้เลยค่ะ
การกินโปรตีนให้เพียงพอค่ะตัว กรดอะมิโนชื่อทริปโทฟานกับไทโรซีนในโปรตีนที่เราได้รับเข้าไปเนี่ยมันจะช่วยในการสร้างสารสื่อประสาทที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์ที่มีความสุข เวลาฝรั่งพูดแบบ carbs made me happy อะไรอย่างเงี้ยแบบกิน carb แล้วมีความสุข คือมัน
เรื่องนี้
เป็นโครงสร้างทางเคมีที่มันพิสูจน์ได้ตามหลักวิทยาศาสตร์จริง ๆ อีกอันหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือเรื่องวิตามินที่เราเป็นวิตามินเดียวที่ไม่ใช่วิตามินแต่เราต้องรับทุกวัน มันคือวิตามินดี
แดด
มันคือแดด เพราะมันจะไปแดดเนี่ยจะไปทำให้แบบฮอร์โมนในร่างกายเราสร้างวิตามินดีขึ้นมา แต่ถั่วเนี่ยคือที่อยากบอกไว้ทานเพราะว่ามันมี carb ที่ดี มันมี starch มันมีโปรตีนสูงและมันมีเส้นใยไฟเบอร์
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
และมันไม่มีคอเลสเตอรอลแล้วก็
หนูชอบฟังมาก
ไม่กลัวขาดสารอาหาร แต่ต้องกินวิตามิน B12 เพราะ B12 อ่ะไม่ได้มาจากพืช ไม่ได้มาจากสัตว์ แต่มาจากจุลินทรีย์ที่อยู่ในดิน แล้วในปัจจุบันเราไม่ได้กินอาหารที่เปื้อนดินเหมือนบรรพบุรุษ เราล้างสะอาดมากเกินไป แล้วเราใช้ยาฆ่าหญ้าเยอะ
ค่ะ
เออเออเอออันตราย
มาก จุลินทรีย์ในดินมันก็อยู่ไม่ไหวแล้ว
มันก็ไม่บายแล้วเนาะ
มันก็ไม่เข้ามาในร่างกายเราโดยธรรมชาติเราต้องกินเป็นเม็ด
เรากินเป็นเม็ด
คนชอบ ต้องกินเป็นเม็ดหรือว่ากินเป็นน้ำอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่า
ค่ะ
เราใช้ชีวิตผิดธรรมชาติเราต้องใช้วิธีผิดธรรมชาติมาแก้ไขอะไรประมาณนี้
อือฮึ
คนขาด B12 ค่อนข้างเยอะแม้จะกินเนื้อสัตว์
เดี๋ยวพี่ต้องไปกินก่อนตอนนี้พี่กินแล้วคิดแล้วต้องกินทันที
ใช่ เพราะว่ามันเป็นวิตามินราคาถูกกินได้ง่าย overdose แล้วไม่ได้มีอันตรายอะไร แต่ถ้าขาดแล้วอันตรายมาก เพราะมันจะมีผลต่อระบบประสาทและสมอง
อ๋อ
ก็กินไปเลยค่ะ โดสเนี่ยตามยี่ห้อที่คุณซื้อเลย
กินได้เลยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลกินได้ทุกวัน
กินได้เลย ใช้ไม่ได้สะสมในร่างกาย กินได้ทุกวันตามโดสค่ะ
ค่ะค่ะ
แล้วไม่อันตรายในการทานแต่คนไม่ค่อยรู้
มันไปช่วยอะไรนะวิตามินบีเนี่ยเรื่องระบบประสาท
การทำงานของระบบประสาทและสมองค่ะ
สวัสดีนะเพื่อน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
เอาหลายคนเนี่ยนะคะนึกว่าแบบดิฉันเนี่ยทำไมถึงได้เรียกคุณเปิ้ลว่าเพื่อน
ะ ใช่
คือเป็นความพยายามนะ
ค่ะ
คือเห็นหน้าเขาแล้วว่าเคยทำงานร่วมกันมาเราเป็นรุ่นพี่แต่เราอยากเป็นเพื่อนเขา
แต่เดี๋ยวตอนนี้ดูหน้าเขาก่อน
ไม่ใช่หนูปีนเกลียวเหรอ
ทำไมสวยขึ้น
ก็เนี่ยวันนี้เปิ้ลจะมาเตือนภัยกับแม่บ้านทุกคนนะคะ ที่เคยปล่อยตัวเอง เคยแบบว่าเอาเวลาเนี่ยไปดูแลแต่ครอบครัวแล้วก็ไม่ดูแลตัวเอง จนกระทั่งมันเป็นแบบนี้เปิ้ลมีรูปมาให้ดูด้วยนะคะจะบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยคือไม่ได้เป็นแบบนี้เลยคือปัญหาผิวหน้าเนี่ยคือเปิ้ลมาแบบเยอะมากทั้งแห้งแล้วก็หยาบกร้านนะคะแห้งถึงขั้นแบบเปิ้ลจับไปอ่ะพี่ท็อปคือสากมืออย่างนี้เลยอ่ะแล้วพอคนเราแบบผิวหน้ามันแห้งเนี่ยริ้วรอยมันก็มาของเปิ้ลนี่มาหมดเลยนะทั้งใต้ตาตีนกาหน้าผากแล้วก็ไอ้ร่องแก้มตรงเนี้ยมันลากยาวลงมาพี่หมิวจนแบบมันเป็นร่องน้ำหมากเลยอ่ะแล้วพี่ปุ๋ยนิทัศน์อ่ะเขาก็มารายการของเปิ้ลที่เปิ้ลทำพิธีกรแล้วเขาก็มาล้างหน้าสดโชว์ให้แบบเราเห็นผิวของเขาอะหน้าคือแบบเด็กมากและนั่นคือเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เปิ้ลเนี่ยใช้เซรั่มไตรจีน่าตามพี่ปุ๋ยเลยและนี่คือเซรั่มไตรจีน่าที่เปิ้ลบอกนะคะคือกระปุกแดงกระปุกนี้เขาไม่ใช่ครีมแต่ว่าเขาเป็นเนื้อเซรั่มที่เข้มข้นมากช่วงแรกที่เปิ้ลใช้เซรั่มไตรจีน่ากระปุกเนี้ยค่ะไอ้ที่เปิ้ลบอกว่าผิวเปิ้ลที่มันแห้งแบบแห้งมากๆเนี่ยพอใช้ไปแล้วมันรู้สึกแบบเฮ้ยมันนุ่มชุ่มชื่นขึ้นเยอะมากเปิ้ลจะขออนุญาตล้างหน้าสดๆโชว์ผิวณปัจจุบันเนี่ยให้ดูไปเลยว่าถ้าของเขาดีจริงเนี่ยมันต้องพิสูจน์ได้เดี๋ยวขออนุญาตล้างหน้าให้ดูนะคะ
ไม่อยากจะมองเพราะมันของตัวเอง
หมดหรือยังคะหมดแล้วเนาะโอเคอ่ะนี่ดูนะคะผิวไม่ว่าจะเป็นรอบดวงตาสีผิวบริเวณตรงนี้นะคะความยืดหยุ่นเห็นปะคะคือมันดีขึ้นแบบดีขึ้นอย่างที่เปิ้ลรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเนี่ยอายุของเปิ้ลตอนนี้คือมัน40แล้ว
กำลังจะถามว่าตอนนี้30เท่าไหร่
คือ40แล้วอะแล้วได้ผิวที่มันกลับมาดีแบบนี้คือเปิ้ลพอใจมากและคุณผู้ชมเองนะคะก็สามารถที่จะมีผิวแบบเปิ้ลได้เช่นเดียวกันและวันนี้นะเปิ้ลขอแค่อย่างเดียวถ้าคุณอยากจะมีผิวแบบเปิ้ลเนี่ยให้เดินไปหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาก่อนแล้วกดมาที่เบอร์1577รอเอาไว้ได้เลยนะคะไม่ต้องมัวรอช้ากดรอไว้ได้เลย1577เพราะว่าโปรที่เปิ้ลเอามาให้ในวันนี้บอกเลยว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเปิ้ลให้200สาย
เอาเดี๋ยว
1 กระปุกใหญ่แถมอีก1กระปุกใหญ่แถมพกพาแถมโลชั่นน้ำหอมและไม่พอค่ะเอาโฟมล้างหน้าที่เปิ้ลล้างหน้าเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะไปอีก1ขวดหมด5ชิ้นนี้มูลค่า 9,600 บาทแต่คุณผู้ชมจ่ายเพียงแค่ 2,990 บาทเท่านั้นเซตนี้ใช้ไปนานๆเลยค่ะ3เดือนเปิ้ลหารมาให้แล้วนะคะตกต่อวันเนี่ยไม่ถึง35 บาทปกติเนี่ยนะคะแค่โฟมเนี่ยขวดเนี่ยก็ 1,800 บาทแล้วนะคะแต่ว่าเปิ้ลไม่ขายและคุณไม่ต้องมาจ่าย 1,800 บาทให้เปิ้ลค่ะเปิ้ลให้ไปเลยฟรีๆและก็โลชั่นเนี่ยรวมกัน2อย่างนี้เนี่ยนะคะเกือบ 3,000 แล้วคุณผู้ชมแต่คุณไม่ต้องจ่ายค่ะคุณจ่ายแค่ 2,990 บาทเท่านั้น และเอาไปหมดนี่เลยเพียงแค่โทรมาที่เบอร์ 1577 และไม่ใช่แค่เปิ้ลกับพี่ปุ๋ยนิทัศน์นะคะ ยังมีอาหมู พี่คิม พี่ปาน พี่ปุ้ยนะคะ แล้วก็เชฟป้อม แล้วก็พี่แซมยุรนันท์ที่ใช้เซรั่มไตรจีน่าจริง ๆ บอกตลอดเวลาว่าเงินไม่พร้อมไม่เป็นไร แต่ขอแค่โทรมาจองของสิทธิ์ของคุณเอาไว้ก่อนนะคะ 5 ชิ้นนี้มูลค่า 9,600 บาท แต่คุณผู้ชมจ่ายเพียงแค่ 2,990 บาทเท่านั้น
บอกมาว่าสายไม่พอไม่พอจะขอเพิ่มอีกได้ไหมคะ
น่ะ เห็นไหมคะพี่หมิวเนี่ยเปิ้ลน่ะเพิ่งมารายการเนี้ยรายการแบบว่าครั้งแรก
นะ ได้ไหม
เอาเป็นว่าเปิ้ลเพิ่มให้อีก 100 สายแล้วกันนะคะหมดแล้วคือหมดเลยนะคุณผู้ชมหมดแล้วคือหมดเลย
ก็ยังดียังดี
ขออย่างเดียวเนี่ยที่เปิ้ลย้ำๆตลอดว่ารีบโทรมานะคะ ที่เบอร์
1577
1577 ของแท้ต้อง 1577 เท่านั้น อย่าไปซื้อตามที่เขาโพสต์ Facebook หรือว่าแบบเคาน์เตอร์หรือว่าตาม
เขาตรงเคาน์เตอร์
ก๊อปปี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อะไรที่แบบ ที่เขาแบบว่าบอกมาคุณจะเจอของปลอม ต้องโทรที่เบอร์ 1577 เท่านั้นค่ะ
1577ค่ะ
เพราะฉะนั้นอาหารสมองหลักๆเลยก็คือ
อย่าลืม carb นะคะ
rainbow carb นะคะก็คือ
กินสายรุ้งกินหลากสีอะไรเงี้ยค่ะ
กินหลากสีกินแป้ง
กิน carb ไม่ขัดสี
carb ไม่ขัดสี
แล้วก็กินโปรตีนให้พอแนะนำโปรตีนจากพืชถ้าทำได้ ถ้าใครกินเทมเป้ได้เทมเป้คือดีสุดเพราะเป็นถั่วเต็มเมล็ด แล้วก็มีการใช้เชื้อราไรโซปัสค่ะเป็นเชื้อราตระกูลเห็ดเข็มทองเนี่ยเขาจะย่อยไปให้ก่อนล่วงหน้า
อ๋อ
แต่บางคนคือเกลียดมากก็ถ้ากินไม่ได้ไม่ต้องฝืน ถ้าเราเปลี่ยนมากินพืชเพิ่มมากขึ้น เส้นใยที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยจุลินทรีย์ในลำไส้เรามันจะเปลี่ยนชุดไปเลย
ระบบลำไส้อาจจะต้องขอเวลาปรับตัวนิด
แปรปรวน
ใช่ตอนเริ่มก็อย่าเริ่มโหดไป
นึง
อาจจะเริ่มทีละนิด ถ้ากินเนื้อสัตว์มาเยอะอาจจะแบบเนื้อสัตว์ 80% แล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นถั่วสัก 20 แต่อย่าแบบวันเดียวฉันจะเปลี่ยนเลยอะไรเงี้ยอย่าหักดิบเด็ดขาด
อย่าหักดิบอย่าเพิ่งหักดิบ
ไม่งั้นคุณจะแบบไม่สบายตัว
มันตกใจนะร่างกาย
ใช่
อย่างนี้ถ้าเกิดสมมติคุณผู้ชมสนใจติดตามอยากจะฟังคุณหนูดีเล่าอื่นๆอีกมากมายเนี่ยติดตามได้ที่ไหนยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ อันนี้จะมี Instagram ค่ะ ชื่อ @หนูดี_vanessa แล้วก็ใน Facebook อัจฉริยะสร้างได้นะคะ ก็ช่อง
ค่ะ
YouTube นะคะ หนูดี Brainworks อันนั้นก็จะมีความรู้มีอะไรต่างๆ แล้วก็ TikTok ค่ะ @หนูดี vanessa TikTok เล่นสนุกมากชอบมากเลยอ่ะติดมาก
ติดตามกันได้ตามช่องทางต่างๆนี้เนาะ
เดี๋ยวไปติดตามกันค่ะ
ได้เลยค่ะ
โอ้สนุกสนานมากเพลิดเพลินได้ความรู้ด้วย
มากมาย
จริง
ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่อยากจะเริ่มแล้วกำลังไปขั้น
ค่ะ
advance หรือยังไงก็แล้วแต่เนาะ
ค่ะ
ทีละนิดทีละนิด
ทีละนิดทีละนิด
แล้วก็ไม่ต้องคิดว่าจะทำได้ตลอดชีวิตเราไม่ต้องคิดว่าจะทำได้สมบูรณ์แบบ
ค่ะ
ให้เรากินไปตามธรรมชาติ กินไปตามที่เรารู้สึกมันมีความสุขในการกิน
เอ๊ะแล้วตรงนี้มีอะไรคะทำดอกไม้
นะคะ เนี่ยค่ะหนูดีอันนี้ที่อยากจะฝากถึงคุณพ่อคุณแม่เวลาที่ให้เด็กเล่นนะคะเราจะคิดว่าของเล่นนะจะต้องเป็นของแพงแบบแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยของเล่นที่ดีที่สุดคือของเล่นที่เป็นธรรมชาติที่สุด
ค่ะ
ไปดูตรงนู้นกันอีกสิคะ
ไปดูตรง
ได้เลยค่ะ
ที่บอกว่า
นะคะกิจกรรม
ก็จะมีอย่างใน
กิจกรรม
ต่าง
ห้องเรียนเนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมบนโต๊ะค่ะฝึกเรื่องวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เพราะว่าคือเด็กเวลาที่เขาเก่งคณิตแล้วเก่งวิทยาศาสตร์นะคะมันทำให้เขามีโอกาสเลือกในชีวิตมากขึ้นเราในอนุบาลอ่ะเขาจะเรียนคณิตแบบกับของจับต้องได้จริงๆแบบบล็อกแบบอะไรเงี้ยค่ะ
ๆค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีทราย
ค่ะ
อันนี้เป็นทราย <laughs> ตั้งใจเลือกด้วยนะเป็นทรายที่ก่อกองทรายได้ถ้าเอาน้ำเทลงแต่ว่าไม่ละเอียดเกินไปจนปลิวเข้าตาแล้วเจ็บ
ภูมิแพ้อีก
โอ้โหคิดละเอียดเลยอ่ะ
ก็แบบคิดเยอะเนาะคือมันมีทรายอันนี้เป็นทรายเกรดโรงเรียนนะคะ
อันนี้คือกิจกรรมต่างๆนี่คือเกี่ยวกับการพัฒนาศักยภาพ
ก็แบบ ใช่ค่ะ
เป็นอัจฉริยะ
ในทุกๆด้านในตัวเด็กเลยค่ะแล้วก็อย่างอันนี้จะเป็นหนังสือเราก็ชอบแบบเอาหนังสือมาข้างนอกด้วยคือเวลาที่แบบได้ออกมากินอาหารข้างนอกหรืออ่านหนังสือข้างนอกเด็กจะแบบ enjoy มากเราจะแบบชอบพาออกมา
มันไม่ได้รู้สึกว่าอยู่บังคับอยู่ในห้องเรียนเรียนหนังสืออะไรอย่างนั้นใช่ไหมคะ
แล้วมันจะแบบชีวิตเขาจะแบบรู้สึกมันสดใสแล้วก็เนี่ยค่ะจะมีมุมอ่านหนังสือแบบ reading in the garden
อยากมี ลูกอีกอะแล้วเอามาฝาก
อย่ามีลูกเล็กๆนะแล้วมาฝาก
เอามาเล่นอะไรอย่างเงี้ยจะมีอันนั้นเป็นโซนผักนะแต่ว่าตอนนี้เราเพิ่งมันเพิ่งเข้าหน้าหนาวเราก็เลยจะ
ค่ะ
ค่ะ
เอาตรงนี้เป็นโซนที่เอาไว้ให้เด็กๆปลูกผักแล้วก็มี compost
ค่ะ
เพราะเรารู้สึกว่า skill ของเด็กรุ่นใหม่ค่ะต้องฝึกให้เขาแยกขยะแล้วก็เอาขยะส่วนหนึ่งไปทำเป็นดินขยะเศษอาหาร
ค่ะ
เอามาปลูกผักแล้วปลูกดีมากดีกว่าดินซื้อ
มีร้านติดกันมาถึงปุ๊บได้หลายอย่างเลยติดกันก็คือร้านของน้องสาวที่ทำกระเป๋า
กระเป๋ารักโลก
หนังรักโลกแล้วตอนนี้อยากจะชวนไปดูกระเป๋าหน่อยเพราะว่าอยากจะเห็นจังเลยกระเป๋ารักโลก
ได้เลยค่ะ น้องสาวหนูดีเองค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 อันนี้คือเป็น vegan leather หมดเลยต้องให้หนวลเล่าให้ฟัง
ก็คือแบรนด์เราเนี่ยเชื่อว่าผู้หญิงทุกคนเนี่ยสวยได้โดยไม่ต้องทำลายโลกหรือสัตว์ก็เลยใช้เป็นหนังไมโครไฟเบอร์เป็นนวัตกรรมจากญี่ปุ่น
ค่ะ
แล้วที่ชอบคือช่องเยอะมากมีคนบอกว่ากระเป๋า
ตอบโจทย์ผู้หญิงจริงๆเนาะ
มา กระเป๋าหรือรังผึ้ง
ใช่ลูกค้าบอก แล้วนี่ค่ะก็จะเป็นกระเป๋าแบบมีแบบคือช่องจะเยอะมากแบบอะไรเงี้ยลูกค้าอยากได้แบบบางคนบอกขอมินิมอลหน่อยนะคะคุณหวานแต่ข้างในคือต้องแบบ
ลายน่ารัก
ข้างในเปิดมาเป็น
maximal maximal ก็จะแบบ
โอ้โหคะ
ข้างนอกมินิมอลข้างใน maximal
ช่องข้างใน ข้างก็จะแบบช่องเยอะมากแบบส่วนมากจะแบบ8-9ช่องอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่
ค่ะ
แต่ข้างหลังนี่
แต่ที่หนูดีชอบอะข้างในเขาจะลายไม่เหมือนกัน
ลายน่ารัก
อ่า
ใช่ใช่
ไม่ซ้ำกัน
คิคุมากหวานแหววมาก
มาก คือข้างนอกจะแต่งตัวง่ายแต่ว่าข้างในก็เป็นแบบเหมือนเราชอบลายลายก็จะ
เออ
แล้วหลายคนนะโดนตกด้วยลายข้างใน
ดีงามนะคะ ใครสนใจก็มาได้อยู่ที่สุขุมวิท 26 อยู่ใน area ของโรงเรียนเลย
ใช่ค่ะ รายได้ส่วนหนึ่งบริจาคช่วยเหลือเด็กๆ ยากไร้ทั่วประเทศด้วยค่ะ ช่วยเหลืออาหารเช้าแล้วกว่า400,000 มื้อ อุปกรณ์การเรียนให้เด็กๆเป็นแบบหลายพันคนมากๆค่ะก็
มี IG มี
มี IG Facebook TikTok เริ่มมีแล้วนะตอนนี้
ค่ะ
ก็
ชื่ออะไรคะ
@boboleta bag ค่ะ
บอบเลต้าแบกนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ G bag
แปลว่าอะไรคะ
บอบเลต้าแปลว่าผีเสื้อ เหมือน represent ผู้หญิงที่แบบสวยชอบเดินทางอิสระอะไร
อิสระ
โอ้
เงี้ยค่ะ
ยคิดทุกเม็ด
ใช่
มีความหมายคิดทุกเม็ดนะคะอ่ะงั้นก็ฝากติดตามร้านกระเป๋าบอบเลต้าด้วย รวมไปถึงคาเฟ่นะคะ Fairy Fox นะคะ แล้วก็อนุบาลวานิสาเรสด้วยแล้วก็ติดตามช่องทางทุกๆ
ค่ะ โรงเรียนวนิสา
ช่องทางของคุณหนูดีแล้วก็ของน้องหนูหวานนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณสองคนพี่น้องมากๆเลยค่ะขอบคุณ
ขอบคุณมากนะ
ขอบคุณ
นะ
คะ
มากค่
คะ
ขอบคุณนะค
ขอบคุณ
ะ
ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆของพิธีกรนะคะจากร้าน Misty แล้วก็ Tory Burch ค่ะ
ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ อย่าลืมติดตามรายการ The Queen ตัวแม่ sharing ทุกวันเสาร์เวลา 16:30 น.นะคะ ทางช่อง AmarinTV HD ช่อง 34 เราสี่คนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
AmarinTV.